สวัสดีครับ ช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Mitsubishi Xpender นะ เราจะมาติด Daylight นะครับ ตามในรูปเลยนี่ ก็รถพี่เขารู้สึกว่าจะติดมาก่อนแล้วหรือยังไงเนี่ยแหละจำไม่ได้นะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยคันนี้ ติดมานานมาก <laughs> เพิ่งจะเจอรูปถ่ายที่ถ่ายไว้นะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะยังไงนะ ก็ Daylight นะครับที่เราจะติดจะเป็นแบบนี้นะนี่เห็นไหมอันนี้เป็นแท่งๆนะ ร้านผมจะเรียกว่า Daylight แบบ RoboCop นะ ก็คือแบบเป็นตาเหมือนตา RoboCop นะครับ ก็เริ่มจากตรงไหนก่อนดี ในรูปถอดชิ้นนี้นะครับ ถอดแผงกันชิ้นเนี้ยเนี่ยแผงชิ้นเนี้ยนะ เรา นี่ครับ มันจะมีตัวให้เรางัดกิฟนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ย ก็เรางัดกิฟพวกนี้ออกนะครับ แล้วเราจะยกแผงอันนี้ได้เลยนะอันนี้ตอนผมกำลังงัดอยู่ เสร็จแล้ว Daylight เนี่ย Daylight เป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่ผมติดนะเขาจะมีกล่องด้วย แต่ว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีดอกไฟนะครับ แต่ว่ามีกล่องเลี้ยงไฟไว้ น่าจะแบบว่าทำให้ไฟมันเรียบนะ ตัวไฟ Daylight เนี่ยที่เราใส่ตรงนี้นะครับ ผมใช้กาว 3M แปะนะครับ แปะตรงตัว Daylight นะ เดี๋ยวนี้ มีไหมมันมีรูปที่มันแยกเป็นตัวไหมเดี๋ยวหาก่อน มันเห็นอยู่เวฟเวฟเราจะติดอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านที่เราจะติดนะ ผมจะติด 3M ไปก่อน 1 แถบนะครับ เนี่ยติด 3M แถบหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็จะยิงซิลิโคนเข้าไปด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ตรงไฟที่เราติดตรงเนี้ย สายไฟเนี่ย มันจะเป็นเหมือนตัว Y นะ มันจะมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะมาอย่างนี้ แล้วก็เรารวมแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ เห็นไหมมิซูตัวนี้ง่ายหน่อยครับ นี่ชุดสายไฟเขาอยู่ในกล่องฟิวส์ครับ เห็นไหมแต่ว่าเจ้าเก่าเนี่ยดูเขาต่อ เนี่ยดูเขาต่อฟิวส์ตัวนี้ เห็นไหมเขาใส่ตรงนี้นี่ ซึ่งผมว่าคิดตังค์ลูกค้าแล้วติดแบบเนี้ย มันไม่สวยนะ ผมเนี่ยเปลี่ยนเอาสายชุดนี้ออก แล้วก็มาเอาฟิวส์แท็บใส่แทนนะครับ มันก็จะได้ดูดีหน่อยนะ นี่เห็นไหมดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยแล้วก็โอเคหน่อยเนี่ยเป็นฟิวส์แท็บเนี่ยห้อยฟิวส์10 แอมป์ไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไอสายเส้นนี้จะเป็นสายไฟ on นะครับ ฟิวส์ตัวนี้ ฟิวส์ตัวนี้นี่เลยตัวนี้เลย ไม่แน่ใจว่าฟิวส์อะไรเพราะเห็นเจ้าเก่าเขาเสียบเอาไว้นะครับ แต่ว่าใช้ได้อยู่ เราห้อยฟิวส์ติดไว้แล้วเราก็เดินสายนะครับหลบมาทางนี้ สายตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่นะครับ แทงรูลงไปก็ได้นะ มันจะเป็นรูลงสายไฟนะครับ แทงลงไปแล้วก็สายจะมาออกทางนี้เห็นไหมครับ นี่นะ เนี่ย ที่เราวงไว้นะ ดูซินี่ฟิวส์ตัวนี้ครับ นี่ฟิวส์ตัวนี้ นี่ที่ผมชี้นี่ ก็ถ้าใครจะติดนะครับ Mitsubishi Xpander นะ เราเอาฟิวส์เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ฟิวส์ tap อย่างนี้นะ ฟิวส์ตัวเก่าเขาเป็นฟิวส์15 แอมป์เห็นไหมเห็นในฟิวส์ tap ผมมาเนี่ย ฟิวส์ตัวเก่าเป็น 15 แอมป์นะครับ ส่วนฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ daylight ผมใส่ 10 แอมป์ไว้จริงๆ ถ้ามี 7.5 ไว้ใส่ 7.5 ก็ได้นะ ก็ไปเสร็จแล้วเราก็ลงตรงนี้นะครับ ง่ายที่สุดนะ ก็เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การติด Daylight ของ Mitsubishi Xpander นะ เดี๋ยวผมมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ติดกล้องติดจอ Android บวกกล้อง 360 นะ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังเรียบเรียงคลิปอยู่เพราะว่าวันนั้นถ่ายไปน้อยแต่งานมันเยอะ อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับ ทักมาถามผมได้นะ ทาง Line ID นะครับ @nut_racing นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0644522945 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะ เรามากันสั้นๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรยากตรงไหนนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ